มาครับพี่น้องมื้อนี้มาปะยางเรเดียลนำผมครับ งานเข้าครับพี่น้อง นี่ครับกำลังเตรียมการขึ้นแมลงอยู่ครับพี่น้อง มื้อนี้ตักหม้อบ่อยู่ครับพี่น้อง มื้อนี้เฮ็ดงานผู้เดียวครับ นี่ครับขั้นตอนนี้ยิงล้อมาครับเส้นในนะครับพี่น้องหัว ตักหม้อไป เที่ยวเล่นครับมื้อนี้พี่น้อง นี่ครับผมผมทำการยิงน็อตออกมาอยู่ครับพี่น้อง แดดก็ร้อนครับพี่น้อง นี่ครับผมขั้นตอนนี้ก็ยิงน็อตล้อออกมาอยู่ครับผม ไล่ไปครับพี่น้อง ยิงไล่ไปครับ เสียงรถดังรบกวนหน่อยเด้อครับพี่น้องอยู่ติดถนนครับผม ตัวนี้แน่นมากเลยครับพี่น้อง มีแน่นอยู่สองตัวครับพี่น้อง ออกหรือบ่ออกครับ บ่ออกครับตัวนี้ ต้องใส่วิชาแพะครับพี่น้อง ตอกลงไปครับ วิชาแพะครับพี่น้อง ตอกไปอีกครับผมให้มันสะเทือนครับพี่น้อง มายิงเบิ่งมันจะออกบ่ครับ ยังดื้ออยู่ครับพี่น้องยังบ่ออกอีกครับผม มันดื้อมันดื้อพี่น้อง เอายิงตืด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  บ่ออกอีกครับพี่น้องมันดื้อครับ นะวิชาแพะขั้นต่อไปครับพี่น้อง นี่ครับผม มึงสิออกหรือบ่ออกบ่ออกก็ขาดนะครับ พี่น้องรอบนี้บล็อกทดครับ แน่นซ้ำใดกับบ่ยานครับบล็อกทดตัวนี้พี่น้อง บ่ออกก็คือขาดลูกเดียวครับผมนี่ครับหมุนไปให้มันเบาๆแน่จะน้อยครับพี่น้อง ออกมาแล้วครับ สู้เฮาบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ยยาง เส้นนอกบ่หัวครับพี่น้องหัวเส้นในครับผม นี่ครับเฮาเอาน้ำแฟบลูบเบิ่งเฮาก็เจอแผลแล้วครับ ตอนนี้กำลังจะถอดครับผมเอาน้ำแฟบรูปจากน้อยครับผมลูบขอบมันเลื่อนๆจะได้ถอดง่ายครับผม นี่ครับพี่น้อง พลิกขึ้นมาอีกครั้งนะครับพึบ ตี ตกขอบแล้วก็น้ำแฟบลูบเก่าครับพี่น้อง ลูบไปครับ แฟบลูบคือเก่าครับผมเอางัดครับขั้นตอนนี้งัดครับผม งัด บึ๊บอ้าวบ่ยากครับพี่น้องงัดขึ้นมาแล้วก็กลับด้านครับ เอาฟังนี่ขึ้นครับพี่น้องเสียบ งัดขึ้นครับผม กดลงไปครับ พึบอืมบ่ยากครับพี่น้อง มาขั้นตอนนี้ก็เจียครับพี่น้องเจอแผลแล้วครับผม เหยียบตะปูครับผมน็อตเกี่ยวปล่อยครับ เจียเขาก็บ่ต้องกดแฮงพี่น้องเจียให้มันแค่รู้ว่ามันเสมอมันเรียบครับผม บ่ต้องกดแฮงครับมันไปเรื่อยๆของมันครับพี่น้องเนี่ยมันจะได้เรียบครับผม มันกดแฮงมันได้กินเนื้อยางลูกค้าหลายคนครับผม นี่ครับหลังจากที่เราเจียแล้วก็ทากาวครับพี่น้อง รอกาวหมาดครับผม นี่ครับกาวบ่หมาดบ่อยู่นะครับพี่น้อง หลังจากที่กาวหมาดแล้วเราก็แปะแผ่นปะลงไปครับ นี่ครับรีดขอบนะครับพี่น้อง นี่ครับตัวรีดมาแล้วครับผม นี่ครับ หลังจากนั้นผมก็ได้แกะนี่ออกผมได้เฮ็ดสองสั้นนะครับผม รีดขอบอีกรอบนึงครับผม รีดให้มันสนิทครับพี่น้อง ไม่ต้องฟ้าวครับผม เอาชัวร์ครับยูครับผม รีดไปเรื่อยๆครับ รีดไปเรื่อยๆครับผม นี่ครับ ขั้นตอนการรีดครับผม นี่ครับ รีดต่อไปครับ รีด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  นี่ครับผม รักษาสุขภาพด้วยครับพี่น้อง รีดแล้วหลังจากนั้นผมก็มาทับอีกสั้นนึงครับ กันมันทะลุครับพี่น้อง นี่ครับผม เสียงรถดังรบกวนเขาครับ นี่ครับผม หลังจากนั้นก็มาใส่ครับพี่น้องบ่ยากครับผม โดดแทงเข้ามันนะครับ บาทเดียวเรียบร้อยครับพี่น้อง แล้วก็งัดต่อครับ ฝั่งนี้ก็งัดคือเก่าครับพี่น้อง งัดไล่ไปเรื่อยๆครับบ่ยากครับพี่น้อง งัดไล่ไปครับ กดลงไปครับ เรียบร้อย ตัวนี้ต้องใส่บาซูก้าครับพี่น้อง อยู่คนเดียวก็จีลำบากนิดน้อยครับพี่น้อง ตักหม้อมาทันได้กลับครับผม นี่ครับ ยิงเรียบร้อยครับ ระเบิดขอบบาซูก้าครับ ขั้นตอนการเติมลมครับพี่น้อง นี่ครับ เติมพอประมาณครับพี่น้อง อันตรายครับยาง เดี๋ยวเราไปเติมในล้ออีกเทื่อนึงครับผม เล่นกับมันบ่ได้ครับพี่น้องยาง ได้บ่คุ้มเสียเลยครับพี่น้อง ตูมตามมาเรียบร้อยครับพี่น้อง นี่ครับเขาก็งัดล้อเข้าไปครับพี่น้อง น็อตล้อก็คือเก่าครับพี่น้อง ถอดก็ต้องเลี้ยงถนอมเกลียวให้ลูกค้าครับผม มากไล่โตไว้ครับพี่น้อง นี่ครับผม ตอนนี้ก็หมุนน็อตเข้าไปครับพี่น้อง หมุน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  เขาเบิ้งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยเด้อครับพี่น้องเป็นกำลังใจให้กันครับ สลับหมุนเวียนกันไปครับพี่น้อง ทั้งกินทั้งทำงานครับผม นี่ครับพอขาน็อตแล้วก็มายิงครับเอาบล็อกล้มไล่ยิงเลยครับผม ตึ๊ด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 ครับ ไล่ไปครับ ยิงตรงขามก่อนนะครับ อันดับแรกให้หน้าแปลนมันจับสนิทก่อนครับผม พอยิงไล่ครับ นี่ผมหมดตรงขามแล้วก็ไล่ได้เลยครับผมตอนนี้ ตืดตืดตืด อากาศก็เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวครับพี่น้องเอ้ยรักษาสุขภาพด้วยครับผมเฮ็ดโตมีค่าจังไดก็มีค่าเด้อครับ นี่ครับยิงไล่ไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ไล่ไปครับไล่ไป โอ้นะ ย้ำอีกเทียนึงครับพี่น้องตึ๊ดเรียบร้อยครับ หลังจากนั้นขั้นตอนสุดท้ายก็คือเติมลมครับพี่น้อง เติมในล้อปลอดภัยที่สุดครับพี่น้องเซฟเจ้าของครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับผม